โอเค สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม.2 นะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอปฐมนิเทศนะ วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาค22105 ก่อนที่เราจะเรียนกันเราก็ต้องมาเข้าใจว่าวิชานี้เรียนเรื่องอะไรบ้าง แล้วการปฏิบัติตัวในการเรียนกับครูผู้สอนเนี่ยต้องทำยังไง ก็ อยากให้เราตั้งใจฟังนะครับ เราตั้งใจฟังอยู่แล้วแหละ ให้ตั้งใจฟังด้วย ตนเองนะ ชนิดที่ว่าไม่จำเป็นต้องไปถามเพื่อนนะ ไม่ต้องรอให้เพื่อนบอก ตั้งใจฟังด้วยตัวเอง ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกนะครับ ฟังแล้วก็ทำตาม อันดับแรกใช้สมุดเล่มหนานะ ใช้สมุดเล่มหนาเตรียมขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมา มันไม่มีจริงๆก็ใช้เล่มบางได้นะครับ แต่ถ้ามีหาได้ให้ใช้เล่มหนาก่อน ใช้สมุดเล่มหนานะครับ หัวข้อที่1เนี่ยผ่านไปแล้วนะ ใช้สมุดเล่มหนา หัวข้อที่2ก็คือให้เขียนหน้าปกแล้วก็ปกใน หน้าปกด้านนอกก็คือยังไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่ายังไม่รู้รายละเอียด มาดูปกในครับ เปิดหน้าปกมาจะเจอกระดาษแผ่นที่1ใช่ไหม ไม่ต้องตีกรอบสี่เหลี่ยมนะ เราไม่ต้องจดตัวอักษรสีชมพูพวกนี้นะครับ ครูเอาไว้อธิบายเฉยๆเปิดมา หน้าแรกเลย เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษบรรทัดบนๆนะครับ เนี่ย วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชา ภาคเรียนที่ปีการศึกษา ครูผู้สอนแนะนำตัว ครูผู้สอนครูชื่อครูธีรพัฒน์ผลนานะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็จดลงไปด้วย 0883441214 ในวิดีโอเนี่ยจะพูดช้าพูดเร็วฟังทันไม่ทันยังไงก็ ไม่เป็นปัญหาเนาะ เพราะมันเป็น YouTube ใช่ไหมครูอัปโหลดไว้ให้ใน YouTube มันช้ามันเร็วแล้วก็กดหยุดเอานะครับ ช่วงนี้ก็ขออนุญาต เป็นลิงก์ YouTube ไปก่อน เดี๋ยวพ้นกักตัวเมื่อไหร่ก็ไปเจอกัน พอเราเขียนปกในเสร็จปุ๊บแล้วก็มีข้อมูลเพียงพอที่จะเอาไปเติมในหน้าปกด้านหน้าให้มันถูกต้อง ก็เขียนปกซะให้เรียบร้อย เวลามาโรงเรียนก็จัดตารางให้ถูกนะครับ ดูวิชานี้ มันเรียนวันไหนก็จะได้ไม่ลืม ต่อไป หัวข้อที่3นะครับ ที่เราจะพูดคุยกัน ก็คือเรื่องคะแนน เรื่องของคะแนน แล้วก็ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ซึ่งเวลาเราจะเรียนเนี่ย เราควรรู้จุดประสงค์ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร เราเรียนบทอะไรบ้าง บทนี้ได้กี่คะแนน นะ ปกติเราต้องจดใช่ไหม แต่ตอนนี้ไม่ต้องจดนะครับ ไม่ต้องจด ในแผ่นที่2เนี่ย ต่อจากปกในอ่ะ เปิดมาเจอแผ่นที่2ให้เว้นไว้ เนี่ย เว้นไว้1หน้ากระดาษ เพื่อติดจุดประสงค์ลงไป ซึ่งจุดประสงค์ครู ถ่ายเอกสารไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะท้ายชั่วโมงจะบอกให้หัวหน้าห้องไป เอามาแจกเพื่อน ทันนะแผ่นนี้เว้นไว้ เราเขียนตรงนี้ไปก็ได้ติดจุดประสงค์การเรียนรู้พอจุดประสงค์มาแล้วก็แปะทับ ต่อไปหัวข้อที่4ก่อน วันนี้พูดคุยกันแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียว ยังไม่เข้าเนื้อหาเพราะว่าครูก็ยังเจ็บคออยู่ หัวข้อที่4เรื่องการเข้าเรียนการส่งงานและการสอบนะ เข้าเรียนประจำ ก็มีคะแนน แต่เข้าเรียนแล้วไม่ทำอะไรเลยไม่มีงานเลยก็ มีคะแนนน้อยนะเพราะฉะนั้นต้องส่งงานด้วย การสอบนะการสอบก็เพื่อวัดว่าเราเรียนรู้เรื่องไหมเนาะพยายามทำด้วยตัวเอง มาพูดถึงตรงที่ครูดอกจันไว้ก่อน การส่งงาน ปกติเนี่ยครูจะ ไม่ค่อยสั่งการบ้าน ฟังดีๆนะ ไม่ค่อยสั่งการบ้านแต่มันก็มีจนได้นะครับก็คือครูจะอธิบายในห้องเรียนให้เราจดลงในสมุด จดตัวอย่างฝึกคิดฝึกทำลงในสมุดแล้วครูจะมีใบงานเป็นตัวช่วยเป็นแบบฝึกหัด ที่ให้เราทำท้ายชั่วโมง ถ้าวันไหน อธิบายได้เร็วพวกเราเข้าใจเร็ว ก็อาจจะมีเวลาทำท้ายชั่วโมงเยอะ มันก็จะไม่ค้างไปจนเป็นการบ้านนะแต่ถ้ามันทำเสร็จไม่ทันในชั่วโมงเราก็ต้องทำ เป็นการบ้าน ซึ่ง แบบฝึกหัด ที่เราทำด้วยตนเองเนี่ยที่เราต้องฝึกคิดเนี่ยมันต้องส่งนะครับจะรู้ได้ยังไงว่าเราส่งแล้วก็คือมีลายเซ็นของครูกำกับไว้ เนี่ยต้องส่งให้ได้ลายเซ็น ถ้าเราทำท้ายชั่วโมงแล้วเสร็จทันท้ายชั่วโมงเลยส่งตอนนั้นได้เลย ถูกหมดปึ๊บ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  ได้ลายเซ็น จบเก็บไว้เป็นหลักฐานเวลาท้ายบทก็มานับว่าบทนี้ได้กี่ลายเซ็น ส่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บผิดหนึ่งข้อไปแก้ก่อน ถ้าถูกหมดเมื่อไหร่ก็ได้ลายเซ็น นะครับทีนี้ถ้าส่งไม่ทันในชั่วโมงแหละ ตามไปส่งที่โต๊ะครูครับ มันจะอยู่สูงหน่อยเนาะอยู่สูงหน่อยห้องกลุ่มสาระคณิตศาสตร์น่ะอยู่อาคาร2ชั้นที่6นะครับ เดินเข้าไป หาป้ายชื่อโต๊ะครูให้เจอหาชื่อครูให้เจอแล้วก็เอาไปวางไว้ในกองของตัวเอง ซึ่ง ในการส่งเนี่ยต้องส่งให้ทันเวลาด้วย อย่างเช่น อันนี้สมมุติเนาะสมมุติเรามีเรียนครั้งต่อไปคือคาบ <coughs> 3 วันพฤหัส สมมุตินะครับ ทุกคนคิดตาม สมมุติเราเรียนครั้งต่อไปคาบ3วันพฤหัส แล้วเรามาส่งครูคาบ2วันพฤหัส หรือส่งช้ากว่านั้นน่ะ ไม่ได้ตรวจแล้วนะครับ ไม่ทันแล้ว ต้องเผื่อเวลาให้ครูได้ตรวจด้วยนะครับ เผื่อเวลาด้วย เพราะฉะนั้นก็วางแผนดีๆ ช่วงไหนมาเรียนภาษาไทย ก็แวะเอาการบ้านคณิตมาส่ง จะได้ไม่ต้องเดินไกล หรือถ้าเดินไกล เราก็มีไหวมีแววเนาะ อ้าวเพื่อนใครจะฝากส่ง แบกมาหลายๆเล่ม ขออนุญาตขึ้นลิฟต์เนาะ ส่งให้ทันเวลาครับ ส่งช้าไม่ตรวจให้นะครับ ถือว่าขาดความรับผิดชอบ กรณี ลาล่ะ ลาไม่ได้มาโรงเรียน ก็เลยไม่ได้ส่ง อนุญาตให้ส่งย้อนหลังได้ แต่ฟังดีๆนะครับ คำว่าส่งย้อนหลังเนี่ยคือมาโรงเรียนปุ๊บ รู้ว่ามีงานค้างให้ทำย้อนหลังแล้วติดต่อครูภายในสัปดาห์นั้น ไม่ใช่ว่าผ่านไปเป็นสัปดาห์2สัปดาห์เป็นเดือน แล้วบอกว่าวันนั้นไม่ได้มาโรงเรียน อันนั้นไม่รับนะครับ ไม่อย่างนั้นทุกคนก็จะส่งช้ากันหมดเนาะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ต้องฝึกฝนครับ ฝึกแล้ว เก่งขึ้นแน่นอน โอเคเนาะ การเข้าเรียนการส่งงานต้องเผื่อเวลา ส่งไม่ทันต้องส่งที่โต๊ะ การสอบนะครับ การสอบ จะมีสอบทุกบทนั่นแหละ มีทั้งข้อกาและข้อเขียน ครูจะเน้นข้อเขียนนะครับ พวกเราจะชินกับการทำข้อสอบข้อเขียนเวลาเรียนกับครูเนี่ย แล้วเราจะรู้ว่าข้อเขียนเนี่ยมันก็มีดีของมัน ตอนนี้เราคิดว่ามันไม่ดีแน่ๆแหละข้อเขียน โอเค นี่คือการปฐมนิเทศหลักๆก็มี4อย่างเนี้ยนะครับ ให้เอาสมุดขึ้นมาเขียนอะไรให้เรียบร้อยซะ ทีนี้มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ <coughs> ที่เป็นตารางเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า ภาคเรียนที่1เนี่ย เราเรียน60ชั่วโมงนะ ก็คือ สัปดาห์หนึ่งเราเจอกัน3ครั้งอ่ะ3คาบเนาะ แล้วเราเรียนเรื่องอะไรบ้างจำนวนจริง K K นี่ก็คือคะแนนสอบอะครับ สอบ ใบงาน A นี่ก็เป็นพวกเข้าเรียน เป็นพวกความประพฤติ เป็นพวกเข้าเรียน แปลง่ายๆอย่างนี้นะ KPA โอเค ซึ่ง อันนี้อาจจะเรียกอย่างหนึ่งว่าจุดประสงค์เนาะ จุดประสงค์ ให้เราเข้าใจง่ายๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร เพื่อเข้าใจอะไร ในเรื่องอะไร สิ่งนี้แหละที่จะให้เราติดลงใน สมุดของตัวเองที่ครูบอกให้เว้นไว้นะครับสำหรับวิชาเนี้ย เนี่ย จุดประสงค์มันจะเป็นอย่างนี้ มี2อัน แต่ครูสั่ง <coughs> ถ่ายเอกสารแล้ว มันจะอยู่คู่กันในแนวนอนเป็นกระดาษ A4 เราก็พับครึ่งแล้วก็แปะลงไป เดี๋ยวไปเจอตัวจริงเราจะเข้าใจอะว่าต้องแปะยังไง โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาของ ใบงานก่อนว่าใบงานเราเป็นยังไง อันนี้คือหน้าปกของมันนะครับ บทที่1เนี่ยของครูจะเอาถ้าเราไปดูในหนังสือนะถ้าเราไปดูในหนังสือบทที่1ในหนังสือมันจะเป็นพีทาโกรัส แต่ที่ครูสอนพวกเราเนี่ยครูจะเอาเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงขึ้นก่อนเพราะว่ามันมีเหตุผลพีทาโกรัสเนี่ยมันเกี่ยวกับเลขยกกำลัง บางเลขก็ติด root ซึ่งถ้าเรายังไม่รู้จัก square root เลยเราจะไปยกกำลังมันจะงงนะครับ เรียนเหมือนในหนังสือแหละแต่ว่าเอาเรื่องนี้ขึ้นก่อนเฉยๆหนังสือเรียนเอามาดูประกอบได้นะครับ แต่หลักๆก็คือครูก็จะมีโจทย์บนกระดานแล้วก็มีใบงานนี่แหละ โอเคเนาะนี่คือหน้าตาของใบงาน ผลิตไว้ละเดี๋ยวให้ตัวแทนห้องไปเอา อ่ะ เป็นอันจบนะครับสำหรับการปฐมนิเทศทีนี้มีภาระงานด้วย ภาระงานคือ 1. หัวหน้าหรือตัวแทน หัวหน้ามอบหมายตัวแทนได้นะ หัวหน้าหรือตัวแทนเนี่ยไปรับใบงาน แล้วก็ใบจุดประสงค์ที่เป็นตารางอ่ะมาแจกเพื่อนคนละ1ชุด ใบงานก็ที่ให้ดูเมื่อกี้ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงอ่ะ นะไปรับมามันอยู่ที่ไหนอ่ะ มันอยู่บนโต๊ะครูนะครับมันอยู่บนโต๊ะครูชื่อครูธีรพัฒน์ผลนานะอ่านป้ายให้เจอ อาคาร2ชั้น6ห้องกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ นับมาเท่าจำนวนคนนะอย่านับเกินเพราะว่าห้องอื่นเขาก็ใช้ แล้วถ้าเพื่อนไม่มาโรงเรียนล่ะ ห้องหนึ่งมี30เพื่อนขาด1นับ29หรือเปล่า นับ30นับเท่าจำนวนเต็มอ่ะ ก็เก็บไว้ให้เพื่อน อันนี้คือนับมาเท่าจำนวนคน พอรับมาปุ๊บ ก็แจกเพื่อนคนละชุด และก็ทำการติดจุดประสงค์ ลงสมุดให้เรียบร้อยซะ ไอ้ตารางนั้นน่ะหน้าที่เว้นไว้อะ จุดประสงค์มันจะเป็นกระดาษ A4 แผ่นเดียวพับครึ่งแล้วก็ติด ใช้สเตปเปิลก็ได้กาว2หน้าหรือกาวก็ได้นะครับใครใช้กาวน้ำก็ระวังอย่าให้กระดาษมันยู่ก็แล้วกัน โอเคติดจุดประสงค์ลงสมุดแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงในใบงานตัวเองซะแสดงความเป็นเจ้าของซะ แล้วครั้งต่อไป ก็เตรียมสมุดและใบงานมานะครับเราก็จะเริ่มเรียนเนื้อหาเลย อ่ะโอเค จบการปฐมนิเทศ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจสงสัยต้องถามนะครับ ในไลน์กลุ่ม หรือในเบอร์โทรศัพท์นะครับ เรื่องเบอร์โทรเนี่ยนิดนึงนะ โทรมาก็แนะนำตัวด้วยว่าเราเป็นใครต้องการอะไร ไม่ใช่โทรมาคุยอยู่ไหนคุยอยู่ไหนคุยอยู่ไหน แบบนั้นไม่เอานะครับ <laughs> อ่ะโอเคไปวันนี้เท่านี้ สวัสดีครับ